พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้ความสำคัญกับงานด้านสถาปัตยกรรม ศิลปะและการออกแบบ เนื่องจากงานเหล่านี้ถือเป็นมรดกสำคัญที่สะท้อนให้เห็นถึงความเจริญของชาติและจิตใจของคนไทย เช่น ทรงมีพระราชดำรัสให้ปรับปรุงพระอุโบสถวัดโสธรวรารามวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเทราให้สง่างามสมเกียรติกับหลวงพ่อพระพุทธโสธร โดยรูปแบบสถาปัตยกรรมเป็นอาคารทรงไทยประยุกต์ หลังคาทรงเครื่องยอด ชนิดยอดทรงมณฑปแบบไทย นับเป็นสถาปัตยกรรมแนวใหม่ยุครัชกาลที่ 9 ที่มีความสง่างาม เหมาะสมเป็นพุทธสถาน และเป็นสมบัติของชาติสืบไป กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย